สวัสดีครับเพื่อนชาว Socialcam หลังจากที่ คุณหาคลิปเมื่อกี้ไปนะฮะว่า เรามากินกันที่ไหน วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นเพื่อนกับแขกรับเชิญครั้งที่แล้วที่อยู่ที่ร้าน Chester Grill ที่เดอะมอลล์ท่าพระนะฮะแต่นี่อยู่ที่มาบุญครองชั้น6ครับร้าน Pepper Lunch วันนี้ต้อนรับนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมในกล้องเห็นไหม เห็นไหมไอ้ น่ารักไหมเอ่ยตัวนี้เขาเป็นญาติกับตัวที่แล้วฮะที่
บินมาไกลค่ะ
ครับ เป็นญาติกันที่ Chester Grill เดอะมอลล์ท่าพระเราอยู่ร้าน Pepper Lunch มาบุญครองชั้น6ก็กำลังอร่อยเลย สละเวลามาไกลมากฮะต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ถ่ายคลิปนี้เพราะว่าจะเป็นคลิป เขาเรียกว่าอะไรนะแฟรงค์คลิปนะครับ แบบว่า เป็นเกียรติอย่างมากเลยก็ ขอบคุณนะครับที่มาร่วมโต๊ะอาหารกับเรา เดี๋ยวคุณได้ขอรับประทานกับแขกรับเชิญของทุกคนก่อนนะครับตอนนี้บ๊ายบาย ที่ไหนนี้นี่วะ